สวัสดีค่ะ ลูกผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูทับทิมมารีวิวของเล่นจากเซเว่นค่ะ เป็นอะไรคะ เป็นชุดคุณหมอใช่ไหมคะ
ชุดคุณหมอเมื่อวานหนูเคยซื้อสีชมพูมาค่ะ
ไหนดูสิ
ก็คือลูกผู้หญิง
อ๋อ สีชมพูเป็นรูปผู้หญิง สีฟ้าเป็นรูปผู้ชายใช่ไหมคะ อ่ะไหนลองแกะดูข้างในสิคะ ไหนดูสิคะ
ดีแบบนี้ใช่ไหม
ไหนดูสิคะแม่ มีอะไร อ๋อ มีประหลอดวัดไข้ มียา เป็นยาขวด แล้วก็ยาเม็ด แล้วก็มีพลาสเตอร์ติดแผลด้วย อันไหนลองแกะดูสิคะ แกะได้ไหมคะ
อืม
อ๋อ มันไม่ใช่ของเล่นเนี่ย มันเป็นช็อกโกแลต มันเป็นขนม มันไม่ใช่ของเล่น <laughs> นี่คือช็อกโกแลตนะคะ <laughs> มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ของเล่นเนี่ย มันคือช็อกโกแลตหม่ำๆได้ กินได้เนี่ย ไหนลองกินสิ
อุ้ย
อืม
ตาหาย
ตาหายไปเลย กิน
หาย
กินพลาสเตอร์ยาหายไปเลย อันนี้เป็นพลาสเตอร์ยา <laughs> กินหมดเลย กินอะไรต่อดีคะ กินอะไรต่อดี ยาเม็ดไหนกินยา โอ้กินยา เก่งจังเลยกินยา เอาด้านที่เป็นยาออกมา อ่ะ จับอย่างนี้ อ่ะ จับแบบนี้ อืม อ่ะกินยา กินยา
อืม
โอ้ย หายไปเลย ตาหายไปเลย
สวัสดี
ปีนี้หนูทับทิมเรียนอยู่ชั้นไหนล่ะคะ
สองกับห้า
อสองทับห้า อร่อยไหมคะ ให้แม่กินด้วยได้ไหม อืม กินหมดเลย แม่กินหมดเลย อ่ะ กินอันไหนต่อดีคะ อืม อร่อย กินปลอดเลย กินที่วัดไข้เลย
ร้องไห้
เวลาไม่สบายต้องใช้ประหลอดวัดไข้ใช่ไหมคะ ถ้าเรามีไข้สูงเราต้องเช็ดตัว ที่คุณพยาบาลช่วยหนูเช็ดตัวใช่ไหมคะ อร่อยเลย
โอ้ my god.
โอ้ my god มันคือช็อกโกแลต โอ้อันนี้เป็นยาขวดน้ำสีชมพูอ่ะ น่ารักจังเลย อืม อ่า <laughs> พี่ทับทิมกินยางำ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  โอ้ค่อยๆเลียด้วยค่อยๆเลีย อ่ำ อ่ำ งำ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 อร่อยไหมคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้หนูทับทิมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูทับทิมด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ